และถึงเวลาที่ทุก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 ท่านรอคอย มา PCX Sonic อะผมว่าจริงๆ Sonic ก็ตอนแรกอยากได้นะ แต่สังเกตคอมันทำคอสั้นไปหน่อยว่ะ แล้วดูแบบเวฟแม่ง
ร้านแต่งรถก็ซื้อรถได้
แต่ถ้าสุดอะต้อง PCX เว้ย นี่คือสุดแล้ว 295 คือสุดแล้ว ใจปะ ฉะนั้นเนี่ยเราไม่ซื้อคันอื่นให้เสียเวลาไปเราซื้อสุดเลยดีกว่า ทั้งที่ความเร็วแม่งเท่ากันนะ ความเร็ว 90 เท่ากันหมดเลย แต่ว่าไหนๆซื้อแล้วมันต้องซื้อสุดว่ะเพื่อน มันต้องจัดว่ะ เอ้ยเย็นลูก
รถไฟฟ้า
รถไฟฟ้าเหรอ
ถ้าเป็นอย่างผมว่าขับยาก
ไอ้เหี้ยขับยากชิบหาย โค้งไม่โค้งให้เลยสัตว์แข็งเปล่า แข็งเปล่า แข็งเปล่าเพื่อนแข็งเปล่า
PCX โหลดต่ำ
แข็งเปล่า
สีเข้มเข้ม
เฮ้ยมันต้องแว้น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 เฮ้ยม่วงแว้น
กี่
จัดไปมึงดู รอยสักเดียวกับกูด้วย เย็ดลูก